สบายดีเนาะ มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งอ่า การแข่งตีคีเนาะ พอหลังจากตอนเช้าตักบาตรแล้ว ตอนสายก็จะเป็นการแข่งตีคีของ อ่า ระหว่างกลุ่มประชาชนและกลุ่มพนักงานเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าหาการแข่งขันมื้อนี้นี่จะ อ่า เป็นจั่งใดเนาะ ฝ่ายใดจะชนะหรือว่าจั่งใดก็ มาติดตามนำกัน หลังจากนี้ตอนหลังจากนี้แหละตอนแลงก็จะเป็นการอ่าเวียนเทียนที่ ในกรมเรียนพระธาตุหลวงเนาะ ตอนนี้เราฮ้อนแล้วกินกะแลมก่อน ย่างไปชมกันเนาะว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศทางใน ไปกัน ไปยาวๆ <laughs> เว้าสู่ฟังหน่อยหนึ่งเนาะ เนาะประชาชน คับคั่งหนาแน่นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปรีอยู่ห่มพุ่นเลยเนาะทางในพุ่นละ มาส่องเบิ่งนี้ก่อน เอาเข้ามาอีกแล้วเนาะที่เก่าเจ้าเดิม มาอ่า ถ่ายบรรยากาศ ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ลุงล่าก็น่าจะฮอดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราย่างมาเบิ่งไปเบิ่งกัน กำลังแซ่บตอนนี้เนาะ ให้ผู้สาวเบิ่งก่อนจ้า จะแม่นมัธยมเนาะผู้สาว บรรยากาศตอนนี้ก็ฮ้อนคือเก่าเนาะ บ่มีหยังเกิดขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทางหน้าหน่อยหนึ่ง บรรยากาศคนมาแห่ปราสาทผึ้งอย่างต่างๆ ก็ยังมีอยู่เนาะแห่ขันดอกไม้ต่างๆเนาะ บรรยากาศปัจจุบันนี้ กำลังกล่าว ພິທີໃນງານເນາະ ຮຽนไม้ตีคีนะทุกคนเนาะ น่าจะเฮ็ดจากไม้ไผ่เนาะ แล้วก็เหง้ามันเนาะ จะเป็นประมาณนี้
ประชาชนคือเขา น้อยจงฟัง พวยว่าปีนี้ผู้ดกจบบุญดี ห้าที่ที่หาใบถือเป็นเลขเด้อ เออคนมาใกล้เคียงกัน ห้าที่ที่หา ดีหลาย เออคำว่าทูลนี่เป็นบกหัก ว่า เพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเว้ามาก็ละ เอากา ที่ราคาผู้เดียว
บ่ฮู้ว่าได้ยินบ่เนาะ ฟังไปนำกัน เดี๋ยวไปเปิดคลิปเบิ่ง ถ้าบ่ได้ยินแล้วสิ อธิบายสู่ฟังตื่มเนาะ เกี่ยวกับ การตีคีอยู่ที่พระธาตุหลวงนี้
เจ้านาย ประชาชนหมด ขอให้มีความสุขความเจริญทุกกายทุกใจ อายุมั่นแก่นยืนยาวห้อยสาวภาวษา ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีให้ความมีมีสุขหมดทุกผู้ทุกคน ก่อนอื่นให้มีอายุมั่นขวัญยืน เป็นสิ่งประเสริฐที่สุด ขอขอบใจ
เจ้าและที่มากันนั้นจะได้รับฟังรายงานผลของการแข่งขันกับทางอาจารย์สุนทรสมนาหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬานครหลวงเวียงจันทน์ พร้อมด้วยจำบ้านก็ได้ถ้วยผลเนาะให้ทางคณะนำได้รับทราบว่าปีนี้เนาะของพวกเราจะเป็นยังไงถือว่าพวกเราได้พร้อมกันรับฟังเป็นเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ขอเชิญท่านอาจสมัครทองศรีพันดอนเจ้าครองนครหลวงเวียงจันทน์มีคำเห็นขอเรียนเชิญ
ขอแสดงความชมเชยนักกีฬาบ้านนาสะอาดทองที่ได้ประสบความสำเร็จ ที่ท่านได้เข้าที่ข้าบอกข้าว่า แสดงถึงความสามัคคีฮักแพงช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การแข่งขันก็เป็น ชาวพี่น้องทั้งหลายที่เข้าร่วมจงประสบแต่โชคแต่ชัยมีความสุขความเจริญทุกทุกท่านขอขอบใจ
เจ้าขอแสดงความขอบใจนำท่านอัศพลทองศรีพันดอนเจ้าครองนครหลวงเวียงจันทน์ที่มีคำเห็นสำหรับโอกาสนี้เนาะจะเป็นการมอบรางวัลให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม เจ้าขอเรียนเชิญ
จับไปไหว้ของลูกที่เข้าหอเข้าห้องแล้ว
เจ้ารับพิธีทางการของพวกเขาการทางใช้สำเร็จสิ้นขอแสดงความขอบใจนำทางคณะนำทั้งหลายเนาะที่ได้ให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีอันมีความหมายความสำคัญ และ ที่ ที่ เอาขอเชิญขบวนแห่ลูกทีเคลื่อนย้ายออกจากสนามได้
จะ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 
เจ้าราถือว่าปัจจุบันนี้ขบวนแห่ลูกคีกำลังเคลื่อนย้ายออกจากท้องสนามเพื่อจะกลับเข้าสู่กรมเรียน แต่ว่าพวกเราจะมาฟังต่อกันว่าความเป็นมาซึ่งว่าลูกคีก็แม่นเฮ็ดจากเงาไม้ไผ่โดยการเลือกเอาเงาไม้ไผ่หรือไม้สาไลที่สุดมาเฮ็ดลูกคีเอามาเสียบลูกนึงโดยจะมีขนาดที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า กิโลเมตร โดยที่แก้เอาเงาไม้ไผ่ที่แก่ที่สุดเอามาต่อด้วยนิ้วหรือง่าที่เข้าดีในการเฮ็ดลูกคีด้วยเงาไม้ไผ่ซึ่งมันจะต้องละเอียดและอ่อนให้เป็นวงกลมยังเหลือฮอดปัจจุบันให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้รู้ได้เห็นและได้สืบทอดกันมาซึ่งได้สูญหายไปตามกาลเวลานั่นเอง สำหรับไม้คีหรือการเฮ็ดไม้คีและไม้คีจะมีขนาดน้อย มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตร ไม้คีขนาดกลางมีความยาวประมาณหนึ่งร้อยสามเซนติเมตร ไม้คีขนาดใหญ่มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร เจ้าสำหรับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทางอาจารย์ทองศรีวิจรเจ้าของนครหลวงเวียงจันทน์พร้อมด้วยคณะนำและคณะนำเจ้า
เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ ขบวน การแห่ไปแห่มา แห่ไปแห่มาเด้เนาะ
ขอขอบใจหลายๆขอแสดงความรู้บุญคุณเป็นอย่างสูง
แห่ลูกคีเข้าสู่เดือนพระธาตุหลวงคือเก่าเนาะ
และวันนี้ทางพวกเรามีโอกาสดีเงินสูงชาวนครหลวงเวียงจันทน์ที่ได้ร่วมมาร่วมนำทีมคณะนำนครหลวงเวียงจันทน์ให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีอันมีความหมายความสำคัญขออวยพรแด่ทางคณะนำจงมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกายสบายใจ เป็นโฮมโพโฮมไซให้มวลชนชาวนครหลวงเวียงจันทน์ของพวกเราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างบ่หยุดยั้ง
นี่แม่นอ่านักกีฬาเนาะ นักกีฬาตีคีเพิ่นก็ได้สำเร็จแล้ว โดยการตีคีในครั้งนี้นี่ผลออกมาก็คืออ่า
โอกาสนี้ถือว่าสบายเนาะพวกเราก็ดีใจเนาะที่ได้รับชมหรือว่าได้ร่วมส่งร่วมเชียร์ได้ร่วมในกิจกรรมอันมีความหมายความสำคัญร่วมนำคณะนำอันทรงเกียรติที่ได้เข้าร่วมงานในพิธีของพวกเรา
ฝ่ายประชาชนเนาะ ชนะฝ่ายอ่า อ่าราชการพนักงานเนาะโดย
ในกิจกรรมกีฬาตีคีประจำปี
แต้มแม่นสี่ต่อห้าเนาะถือว่า
สองพันยี่สิบสองในปีนี้ ก็ถือว่าในโอกาสนี้เนาะขบวนแห่ลูกคีของพวกเราก็แม่นร่วมเนาะเคลื่อนย้ายออกจากท้องสนามเพื่อที่จะกลับ
ปีนี้ เนาะการทำนาย ประชาชนจะอยู่เย็นเป็นสุข เนาะ ทำมาค้าขายขึ้นว่าซั่นซะ ตามความเชื่อเพิ่นเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้
ชาวนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะ
เอ๊ะ ไม้คีสังเกตได้เนาะ จะต่างกันเนาะ เพราะว่าขึ้นตามเหง้าไม้ไผ่เนาะว่าเหง้าตัวใด
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือว่าได้เข้าใจ
อ่า เป็นเหง้าที่ว่า
นำภาครัฐภาครัฐ
งามบ่
คำสูง
หรือว่าเหง้าน้อยเหง้าใหญ่ แล้วแต่คนถนัดใช้เนาะ
นครหลวง
ก็จะเป็นประมาณนี้
เมือง อ่าสเขตหา และก็แขกการนำทุกการทุกประชวนให้ได้มาชมในบุญประเพณีการตีคีในครั้งนี้
มีโดรนนำเนาะ
อุดมสมบูรณ์
อ่ะขอขอบใจทุกคนตามชมเนาะ
เป็นความเป็นการเป็นที่
เราก็จะพยายาม
ปฏิบัติการคุ้มครอง
ถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะวิถีวิถีชีวิตต่างๆ
ทางต่างๆเรา ในวันปีหน้าโอกาสหน้า
ของประชาชนลาวเนาะกิจกรรมบุญประเพณี
พวกเราจะได้จัดการแข่งขันนี้อีกคือเก่า พร้อมด้วย
บ่ว่าจะเป็นทางภายในและต่างประเทศเนาะเราก็
พ่อแม่ประชาชนทุกภาคส่วนทุกตลาดชนเผ่า
จะเดินทางไป
ที่มาให้เกียรติเที่ยว
เรื่อยๆเนาะจะพยายามถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ
เพื่อ ปีนี้การตีคี ทุกปีพวกเราจะมีการเรียนเปลี่ยนบทเรียนที่สำคัญนำคนสมัคร มาให้เกียรตินำกันเบิกบานเบิกซืน
นี่แม่นรถตู้ Ford Transit เนาะน่าจะเป็นรถเกี่ยวกับอ่า
เฉลิมฉลอง ในบุญนมัสการพระธาตุหลวงของเรา การตีคีในครบ
การถ่ายทอดสดเนาะต่างๆ
วาระครบรอบ
สวยงามเนาะ
สี่ร้อยหก
ยิ่งใหญ่อลังการ
สี่ร้อยหกสิบปีการยืดเยื้อยาวนานพอสมควรแต่ว่าเป็นมาของการตีคีจังสั้นตอนนี้ ทีมงานของอนุกรรมการอนุกรรมการทางตีคีขอบใจกับพิธีกรยิ่ง ท่านโทรภาพที่สละมาร่วมงานวันนี้และขอโทษพนักงาน
อ่ะพ้อกันทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะ
ที่
อ่าย่างไปชมอย่างต่างๆหน่อยหนึ่ง
ให้ ความยืนยาม
ถ้ามีหยังน่าสนใจเราก็จะมานำเสนอทุกท่านเนาะพ้อกันขอขอบใจ
ปกปักรักษาในงานบุญ นมัสการพระธาตุหลวงในปีครั้งนี้
เนาะ กีฬาตีคีก็ได้เอ่อ
บอกเลยนะว่ามื้อนี้พวกเขาแจกแท้แจกจริงอย่างแน่นอนกันเลย
สิ้นสุดลงแล้วเนาะ การดำเนินการของงานบุญก็ดำเนินการต่อไปเนาะ
ที่ว่าอยากกินขนมป๊อปคอนพีอย่างเข้ามาด้านหน้าเลยนะเจ้า
บรรยากาศอย่างที่คนได้เห็น
อยากเข้ามาด้านหน้าเลยเนาะกินขนมป๊อปคอนพี
เดินจะค่อนข้างโล่งเนาะเพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางตัวนี้
กับทางทีมงานของพวกเราเนาะ
จะไปเดินตีคี
ขนมป๊อปคอนจากโรงหนังเมเจอร์
ขนาดน่าจะเท่ากับเดินเตะบานขนาดน้อยเนาะ
หลายๆท่านก็อาจจะได้ลองสัมผัสลองซิมกันเนาะหลายๆท่านก็อาจจะได้มา
ย่อส่วนประมาณนั้นซะ
ลองกันแล้วอยู่ในงานบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ของพวกเรา
มาถ่ายตื่มนิดนึงเนาะเพื่อให้คลิปมันได้ประมาณสิบนาทีเราจึงสิ
สุดท้ายกันแล้วพวกเขาแจกแท้แจกจริงให้แท้ให้จริงเลยพร้อมกับเงินรางวัลสิบล้านกีบ
อ่าตัดเนาะ เป็นประมาณนี้บรรยากาศ
บอกว่าจะเป็นท่านที่ใดหรือว่าจะเป็นลูกค้าใดที่ว่าจะได้เงินรางวัลของพวกเขาไปแต่ว่าขอบอกไปเลยนะว่ามื้อนี้พวกเขาแจกแค่รางวัล
รวมๆถ่ายทุกคนได้เบิ่งนำกัน ลุงล่างก็อยู่ด้านในพุ่นแหละเนาะ
ล้านกีบและรางวัลที่สองมีอยู่สองรางวัล
ลุงล่างเนี่ยเป็นเอฟ ซีเขาเนี่ยติดตามมาหลายฟ้าหลายปีแล้ว
รางวัลห้าพันกีบสองรางวัลและรางวัลที่สามเนาะ
เนาะ
รางวัลหนึ่งล้านกีบมีอยู่หนึ่งรางวัลแล้วกันและมื้อแลงนี่แหละเราจะมาเบิ่งว่าอ่าผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลของเราไปเนาะกับทางทีมงาน เนาะมอบให้ในปีนี้ที่มาเป็นของขวัญพิเศษเนาะ
ลูกคีเพิ่นจะไว้อยู่ ภายในวัดเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่า ขอจบการรีวิวเกี่ยวกับ บุญพระธาตุหลวงไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ Bao kham ขอกล่าวคำว่าสบายดีทุกคนเนาะ บ๊ายบายแล้วพบกัน